สวัสดีครับ สวัสดีบ้านแพง มาฮอดแล้วครับ โอ้ย ลมแหม คือคักแต่ลมมื้อนี้ เอ้ย ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง มาจากโคราชเมื่อคืนนี้นะครับ หนาว นี่ มายืนอยู่ริมบึงบ้านแพงนะครับ พู้นนะครับ องค์พระใหญ่ใจกลางบึงนะครับ ก็เลยว่าสิพากันมากินข้าวนะครับ พอดีนะครับ น้องฟ้าใสสาวอุบลนะครับ เพิ่นเลี้ยงข้าว เพิ่นเลี้ยงข้าวมื้อนี้หรือว่าคาบนี้นะครับเนาะ เอา ไปกิน นี่ฮอดแล้ว โอ้ ลงยากแท้ <laughs> นอนเบิดมื้อเบิดค่ำ อิหยังล่ะหั่นดำๆ ว้าย ผ้าอนามัยผู้ใดอะ ผ้าอนามัย ว้าย เอาออกมาแม่ เอามาเก็บ <laughs> มา มา ไปซดฮ้อนๆ จักบาท จะบอกเลยว่า ร้านข้าวมันไก่ที่ขายไอ้เนี่ย ขายข้าวมันไก่ด้วย แล้วก็ขายต้มเลือดหมูด้วย อยากจะบอกว่า ผู้ใดเคยมากินร้านนี้นะครับ อร่อยที่สุดในสามโลก เพราะว่ากินประจำ แซ่บนะครับ ติดใจกินอยู่นี่ประจำนะครับ อร่อยมาก เคยกินหลายที่อยู่เนี่ย เกาเหลาเลือดหมูเนี่ย ต้มเซียงจี้นี่นะครับ แต่ว่าร้านนี้สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ เอ้า ขอบคุณน้องฟ้าใสนะครับ ที่สนับสนุนค่ากับข้าววันนี้นะครับ ไป เดี๋ยวพาย่างข้ามไป เอ้า มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย วานพาผู้ป่วยไปกายภาพบำบัดพี่น้องเอ้ย หนาวแฮงกว่าเก่าบ่บัดนี้ มาสิล็อกรถ นิสัยบ่ดี เอาหยังอีกบ่ ว่ามันกูพาผู้ป่วยไปกายภาพบำบัด ซอกหาหยังมัน ยาเบาหวานติ <laughs> ไป โอ้ สิบล้อมาเด้อ มาเด้อ นี่ครับพี่น้อง ร้านอยู่นี่ครับ เอ้ย หนาว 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 ข้ามทางมา แต่ถ้าเราตรงไปก็จะเข้าสำนักงานนะครับ มันต้องได้กลับรถ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องจอดฝั่งตรงข้าม เพื่อสิมากินข้าวซะก่อนนะครับ มันหนาวเลย เอ้ย นี่ร้านเพิ่นสิอยู่หม่องนี้พอดีพี่น้องครับ อยู่ติดกับหน้าสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อนะครับ นี่อยู่นี่เอง นี่พี่น้อง ร้านนี้อร่อยที่สุดในสามโลกนะครับ ร้านลูกพี่ผมนี่แหละ สวัสดีครับ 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 พี่สาวด้วยนะครับ อันนี้ร้านข้าวมันไก่บ้านแพง แต่ว่าจารย์หลอยจะมากินเฉพาะ ต้มเลือดหมู ผมมักต้มเลือดหมู อร่อยที่สุดในสามโลก แต่ข้าวมันไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ร้านพี่ชายกับพี่สาว โอ้ย อันผักอิหยังบุ เอาไว้ใส่อันไข่เจียวนะ
สาวมาฝากเนาะ
มาต้อนเนาะ
มีของมาต้อนอีกเนาะ
ผักไอ้ ผักขา
ผักขาเนาะ โอ้ พอดีเลยค่ะ มีสะเดาด้วยนะคะนี่
จ้า สะเดาด้วย
มาฝากนี่
เพิ่นนั่นสิซื้อไปเฮ็ดอิหยังบุ มันบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
ทอดไข่
ทอดไข่ ทอดไข่
ไข่ชะอมจ้า
เอา ต้มเลือดหมูมา
จ้า ได้ค่ะ
เอาอย่างนั้น ต้มเลือดหมูแล้วข้าวมันไก่ โอ้ย ขี้เดียดขาเลย โอ้ย ขาแม่
ไปดำนามาใหม่ๆ ว่ะ
เอายังพ่อลุง ต้มเลือดหมูหรือยัง ฮะ ต้มเลือดหมูว่าสิได้สั่งไว้เลยนี่ เอาต้มเลือดหมูสองครับ ต้มเลือดหมูสองเลย คนละชุด นี่นะครับพี่น้อง ข้าวมันไก่บ้านแพงนะครับ
เปิดมา 7 ปีแล้ว
เปิดมา 7 ปีแล้วนะครับ การันตีความแซ่บความอร่อยนะครับ แต่ว่าอาจารย์ร้อยมักต้มเลือดหมูเพิ่นสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง นี่มาแล้วครับ อุ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง สั่งปุ๊บได้ปั๊บ สั่งปั๊บได้ปุ๊บ แบบว่าเครื่องในเน้นๆ เครื่องในเต็มๆ
แต่ไม่มีคาว
นะครับ แล้วก็ข้าว
ไม่ใส่ผงชูรส
นี่ ของแท้เลย โอ้ ลูกพี่ข่อยมักตั้งแต่การแต่งร้านเนาะนี่ล่ะ อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่ อันนี้ไก่ทอด อันนี้ไก่มันนะครับ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ นี่สไตล์แต่งร้านแบบวินเทจเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย ออกวินเทจ วินเทจนะครับ
ดูเจ้าของร้านเนี่ย
ว้าน เจ้าของร้านก็บู๊ขนาดเลย เจ้าของร้านเล่นกีตาร์ได้พี่น้อง ฝากในเด้อ ผู้ใดมีการมีงานนะครับ กีตาร์สไตล์โฟล์กก็ได้ หรือว่าจะเป็นเล่นอะคูสติกก็ได้นะครับ นี่สุดยอดเลย อันนี้นักร้องนะครับ นี่ เอาง่ายๆ วัยรุ่น 90 รู้จักกันดีนะครับ สุดยอด สุดยอด มา เดี๋ยวจะรีวิวต้มเลือดหมูให้ดูก่อนนะครับพี่น้อง ใช่ละพ่อลุงปลุกลูกข่อย ลงจากรถได้คือไปห้องน้ำดูๆ แล้วเนาะ อร่อยที่สุดในสามโลก <laughs> บ่ให้อร่อยจังไหนเนาะ คนมักกินฮ้อนๆ เนาะ นี่นะครับ ปรุงหน่อยนึง ใส่น้ำตาลเพิ่มรสชาติ แล้วก็พริกป่นครับ พริกป่นด้วย โอ้ย ลมแฮงลูกพี่เอ้ย เมื่อคืนไปลำอยู่อันนั้น ไปลำอยู่อัน ข้าวเปล่าเราใส่น้ำปลานะครับ อันนี้ของปุ๊กลุกมาแล้ว
แล้วแถมข้าวมันไก่ให้จาน
โอ้ย ไม่เอา มากินไม่หมด
กินไม่หมดอีก
มันแน่นท้อง มันกินไม่หมดลูกพี่ นี่นะครับ รีวิวให้เบิ่งเลยพี่น้องนะครับ ผู้ใดผ่านมาก็อยากมากินก็ได้นะครับเด้อ นะครับ อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ CJ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ธ.ก.ส. บ้านแพงนะครับ ถ้าตรงไปโน่นก็จะเข้าขอนแก่น ถ้าตรงมาทางนี้ก็จะเข้าโกสุมไปสำนักงาน เจ้าได้จอดรถไปฝั่งพุ้นนะครับพี่น้อง มา บาดนี่สิรีวิวให้เบิ่งบาดนี่ สดฮ้อนๆ จักบาทก่อน นี่กินข้าวสวยกับฮ้อนๆ เนี่ยมันสุดยอดตัวพี่น้องเอ้ยนะครับ เนี่ย นั่นเห็นบ่บาดนี่ นี่แบบบ้านๆ นะครับ สุดยอดเลย นี่จะเป็นร้านข้าวมันไก่ขวัญใจหมอลำ ข้าวมันไก่ขวัญใจหมอลำนะครับ บ้านแพง บ้านแพงเราหมอลำ ทำไมถึงว่าขวัญใจหมอลำเนาะ ข้าวมันไก่เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บัวริมบึง รุ่งลำเพลิน แล้วก็เพชรลำเพลิน แต่ก่อนมีเมขลาด้วย แต่เมขลาตอนนี้ก็ไม่ได้มีแล้วนะครับ ก็ยุติไปแล้ว ก็เหลือแค่
ดังๆ ตอนนี้ก็จะมีแค่สองวง
สาวน้อย สาวน้อยเพชรลำเพลิน แล้วก็บัวริมบึง สามคณะนะครับ <laughs> มา ฮ้อนๆ สดจักบาทดูพี่น้อง ไส้อ่อนๆ ไส้อ่อนๆ นะครับพี่น้อง ไส้อ่อน ตับ ไส้อ่อน แล้วก็มีตับ มี นี่ครับ นี่
สองร้านก็มีค่ะ
ปาดโถ สุดยอดเลย
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะ
ไม่ต้องปรุง แต่ว่าใส่น้ำตาลหน่อยนึง เพราะว่าชอบกินหวาน เนี่ย
ไม่มีค่ะ เลขดัง
สุดยอดเลย นี่แหละ สิ่งที่ต้องการ
2 ล้านเนี่ย 11 เนี่ย อาจารย์หลอยเนี่ย แม่ อสม. เนี่ย
ฮะ
11 ของแม่ อสม.
เนี่ย
ใช่ ของพวก
ปาดโถ มาฮอดก็เอารางวัลที่ 1 เลยเนาะ กันเดิมแบ่งกูเด้อ
ฝันคือเก่าที่ข่อยถืกงวดมื้อหั่น
บ่ แบ่งกูแน่
เอา
คนละใบ
ให้ก่อนเลย ข่อยได้ 11 ใบแล้วที่นี่
เนี่ย อีหลีติ
เออ
บางทีปูลูกเอาให้พี่น้อง มา
โอ้ย ก็เลยสิถืกเลขสามตัวหลังอีกเนี่ย 011
ขอบคุณครับ 200 อีหลีบ่ โอ้ ขอบคุณครับ มา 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 มารีวิวให้เอื้อยแล้วนะ แซ่บอีหลี
ฝันจังซี่ล่ะ ผู้เก่าซ้ำผู้มาตีให้ข่อย
เด้
อาจารย์ไม่รู้นะ
มึงฝันอีหลีติปูลูก
อันนี้ติ ต้มเลือดหมูมีข้าวเปล่าสิพร้อมบ่
แม่น สุดยอดเลยเนาะ นี่ล่ะ ปรุงเอา
มีน้ำเปล่าไม่เย็น
พูด ไปกดเอาโลด
เอาเยอะกว่า จะเอาน้ำเปล่า
เย็นตามอากาศ วันนี้หนาว วันนี้บ้านแพงเราหนาว 12 องศา
12 แล้วพี่ ผมว่าแล้ว
พรุ่งนี้ก็ 11
12 องศาได้พี่น้อง
ใช่
ขึ้นเบิ่งว่าโคราชเมื่อคืนนี่มันสิส่ำใด
แถวสกลก็ 8 องศา
นั่น
อุดรสกลก็ 8
โอ้ย ต่ำกว่า 12 เมื่อคืนนี่หนาวแฮง
พรุ่งนี้จะ 11 นะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ 11 องศา ปรุงแน่หน่อย
จะถ้วยนี้
แต่ลูกพี่ว่าบ่ต้องปรุง ว่าซั่น ลูกพี่ว่าแซ่บ
นั่นได้
ปะ ไม่ต้องปรุง อร่อยมาก ไส้อ่อนเน้นๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณน้องฟ้าใส เพิ่นพาปุ๊กลุกมากับข้าวมื้อนี้คาบนี้นะครับ สุดยอดเลย ฮอดสำนักงานแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปส่งปุ๊กลุก แล้วเราก็สิกลับมานอน เพราะว่าต้องนอนซะก่อน ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ เอ้ย เป็นจังได๋คักบ่ บ่ได้ปรุงเลยเนาะ นี่ละ จังว่าฟ้าวเร่งมา มากินอันนี้ได้พี่น้อง เอา เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อ บัดนี้เด้อ รีวิวให้ลูกพี่เรานำนะครับ ใครมาบ้านแพงนะครับ มาดูหมอลำ หรือว่ามาธุระนะครับ แวะได้นะครับ ร้านข้าวมันไก่บ้านแพงนะครับ อยู่หน้าซีเจนะครับ ข้าวมันไก่ ต้มเลือดหมู แล้วก็มีลอตเตอรี่เสี่ยงดวงพร้อมเด้นะครับ เป็นงวดๆ ไป อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณพี่สาวแล้วก็พี่ชายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องยูทูบ เฟซบุ๊ก แล้วก็เพจหลอย ชาแนลนะครับ บ๊ายบาย จวดจวด แม่ง บัดนี้หิวข้าวแฮงอะ เอาอีกบ่ข้าวอะ <laughs> เบาหวานขึ้น
โอ้ย หนาว